ของสาม
ลากลากเส้นเออ
ปลายของสามเหลี่ยมใช่ปะ
ใช่ใช่ลากยาวเลย
ไม่สวยเหรอคะไม่สวยเหรอคะ
ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าเซลรูปบ้านหนู
ฮะมี
สี่เหลี่ยมแบนๆยาว
สี่เหลี่ยมเป็นเป็นยาวๆบ้านมึงสิ
ผิดที่น้องแหละขีดสั้นขีดยาวก็ไม่ได้
เมื่อกี้ขีดแบบนี้แล้วใช่ไหมเอาขีดสั้นได้ไหมอ่ะอยากได้
ฮะตรงไหน
ในส่วนของที่ให้ขีดยาวเมื่อกี้อะแล้วก็ขีด
ผิดที่น้องแหละ แล้วน้องต้องเป็นคนยังไงถึงวาดรูปแบบนี้อ่ะ
เอาเอาเป็นแท่งเป็นแท่ง อยู่บนสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ๆผ้าไหนผ้าใหญ่ผ้าเล็ก
ผ้าใหญ่
ไม่ได้
ตอบมา
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตอบมา
บ้านบ้าน
ว้า เออต่อให้ตอบสิบคำก็ตอบไม่ออกเอาละ
ดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้กลับมาอีกแล้วด้วยกับเล่นไอไหล
ไอ้ไร
วันนี้มีอะไรมาให้เล่นคะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นเกมใบ้คำด้วยการวาดรูปทรงเลขาคณิตค่ะ
อืม
คนหนึ่งค่ะเป็นคนใบ้ด้วยการบอกรูปทรงเลขาคณิตให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะวาดรูปตามลงไปในกระดานแล้วก็ให้ตอบว่ารูปที่วาดอะตรงกันหรือเปล่ากับคนใบ้แต่เราอะสามารถใบ้ได้แค่ห้าครั้งห้ารูป
อื ม
เท่านั้น
อืม เริ่มเลยนะคะ
นี่
พี่บีวาดวงกลมใหญ่ๆค่ะ หนึ่งวง
วงกลมกับหน้าออนไหนใหญ่กว่า
หน้าใหญ่อยู่แล้วค่ะวงค่ะวง
ว้า ว้าวงกลม แน
แล้วก็
่
มีขีดรอบวงกลมเลย
ขีดรอบวงกลม ขีดรอบวงกลม
เรากูต้องว่า
อ่าโอเค
โอ้ก็มันมาแค่นี้แล้วอะ
อ่ะเร็วเร็วอันที่สองอันนี้อันนี้หนึ่งสองแล้วนะ
ก็มันครบแล้วอะลักษณะมันอะ
อ่ะตอบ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 
พี่บีตอบ
พระอาทิตย์
ไม่ใช่
เงาะ
เออ ถูก
เอ๊ะ เธอนี่บ้านจะเรียกเงาะเหรอจ๊ะ
ก็บอกขีดขีดรอบรอบขีดข้างขีดข้างใน
อ๋ออาจจะแบบว่าขีดแบบต้องขีด
เออ ใช
อ่าอ่ย่างนี้โอเคเราไป
อันนี้อ๋อ
หูทีมเราต้องชนะพูดเลย
ใช่
อีทีมที่อยู่ทีหลังแล้ว
เรา เราจะไม่ยอมเจ็บตัว
โอเคค่ะเริ่ม เอาแล้วไง
เป็นวงกลมใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆใช่ปะ
หนึ่งวงตรงกลาง
ไม่
แล้วก็มีวงกลม อยู่ตรงกลางของวงกลมอันใหญ่
เกียน
อันเดียว แล้วในวงกลมวงเล็กอัน มีมีวงรีสองอันเล็กๆ แล้วก็มีครึ่งวงกลมสองอันอยู่ข้างบนวงกลมอันใหญ่
ครึ่งวงกลมสองอัน
แล้วก็มีวงกลมสองอันอยู่อยู่ในวงกลมอันใหญ่แต่แต่ว่าอยู่คนละวงกลมไก่กันไง
อะไรนะ เดี๋ยวขอก่อน เราทีมเดียวกัน เราทีมเดียวกัน
วงกลมสองอันอยู่ในวงกลมอันใหญ่แต่ว่าอยู่ข้างบนหน่อยแต่ว่าอยู่ในแนวไอเนี้ยอยู่ในแนวขนานกันข้างๆกัน
อ่าฮะ
อ่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
ตอบตอบเอ้ยมันชัดอยู่นะ
หมู
ถูก
เย้ ชนะแล้ว ไม่เสียแรงเรียนวิชาวาดรูปมา
อ่า
เกรดเกรดเกรดบอกเกรด
ไม่นะสามคนได้เอง รวมกันสามคน
รวมกันสามเทอมพี่มีใบ
ข้อต่อไปพี่เป็นคนใบ้เอง ฉันจะเล่นให้เด็กมันดูสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีวงกลมอยู่ตรงเอ่อตรงด้านข้าง วงกลมด้านข้างสี่เหลี่ยมนะ
ข้างไหนวะ
ข้างไหนก็ได้ใส่ไปเลย
วงกลมเหรอ
เออ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านในสักแบบเศษสามส่วนเศษสามอ่ะ เออ ด้านบนอ่ะ ด้านบน ไม่ใช่ด้านบนเส้นนะ ด้านในแต่อยู่บน เอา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 มีมี
มีสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีวงกลม
วงกลมด้านข้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่า
อยู่ด้านนอกนะ
เอาด้านนอกเหรอ
อ่าโอเค พอแล้วก็ เออที่เป็นเอาเอาเอาเป็นแท่งเป็นแท่ง <laughs> อยู่บนสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ผ้าไหนผ้าใหญ่ผ้าเล็ก
ผ้าใหญ่
เป็นแท่งกี่แท่ง
แท่งเดียวในสี่เหลี่ยมในสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันใหญ่อ่ะ มันมีขีดอ่ะเป็นขีดเป็นขีดเส้นตรงอ่ะ อยู่อยู่ในสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นอ่ะ อะไรวะ
ไม่น่าเลย
ตอบเลยจ้ายุยยุยต้องตอบแล้วแหละ พี่ว่า
เตาปิ้งย่าง
หิวใช่ไหม หิว
อะไรอะยุย
หิวแหละ
จะเลยนะ
อืม
วิทยุ ไม่สี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมล่ะ แล้วก็มันมีอีวงกลมมันอยู่ด้านข้าง
พี่บอกอยู่ค่ะ
ฉันจะเล่นให้เด็กมันดู
เป็นเอ่อสี่เหลี่ยมยาว
ถามได้ไหมถามได้ไหมว่าแนวไหนแนวนอนหรือแนวตั้ง
ๆอ่ะแน่นอนแน่นอน แล้วก็ มีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอยู่ปลายสี่เหลี่ยมอะไรวะฝั่งฝั่งไหนก็ได้ แล้วก็ มีขีดขีด สี่เหลี่ยมอีกเอ้ยสี่เหลี่ยมมุมที่ว่ายังไม่มีสามเหลี่ยมอ่ะมีขีดขีดหนึ่ง
ทุกด้าน
ด้านด้านเดียวด้านเดียวขีดเดียวแบบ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 ว่า ด้านในนะด้านในนะในสี่เหลี่ยมด้านในอ่ะแล้วก็มีขีดหนึ่ง
ไม่ดูในเงา ไอ้ไม่ดูในเงา
แล้วก็อ่ะมีขีดยาวๆยาวๆไล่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 ในสี่เหลี่ยมอ่ะยาวไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไอไออันเล็กๆนะ
ฮะ
ขีดยาวๆแบบยาวแนวตั้งอ่ะแนวตั้งทางเดียวกับสี่เหลี่ยมเลยอ่ะ
กี่อัน
เออสองอันก็ได้ ครบยังแนวตั้งนะแนวแนวเดียวขนานกับสี่เหลี่ยมนะ ครบยังวะ
ขนาด
ก็แนวตั้ง
ก็ถูกของน้องก็แนวตั้ง
อ่ะ ถูกแล้วนะครบแล้วใช่ไหม สามปลายสามเหลี่ยมอ่ะปลายสามเหลี่ยมมุมสามเหลี่ยมเล็กอ่ะ
สามเหลี่ยมอันเก่า
เอออันเก่าอะไร <laughs> สามเหลี่ยมอันเก่าอ่ะมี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 ขีดแบบขีดแบบโค้งๆแบบเนี้ย แบบ
ในข้างในเหรอ
ใช่ในข้างในในข้างในสามเหลี่ยมมันใหญ่แล้วก็โค้งอีกอันหนึ่ง
ฮะแล้วก็มี
มีโค้งโค้งนิดนึงอ่ะนิดนึงปลายปลายอ่ะปลาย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 โค้งโค้งโค้งแบบให้สามเหลี่ยมมันชี้ไปแบบแบบ
โค้งคว่ำ
แบบแบบเหมือนหลังคาบ้านอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออ หมดแล้ว
เสร็จครบแล้ว
ตอบเลย
ไม่ได้
ตอบมา
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตอบมา
บ้านบ้าน
ว้า เออต่อให้ตอบสิบคำก็ตอบไม่ออกเอาละ
เออ มันยากขนาดนั้นเหรอธงเหรอ เฉลยเลยได้ไหมอ่ะ
ดินสอ
ยังไง
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม บอกว่าสี่เหลี่ยมแล้วก็มีสามเหลี่ยม แล้วก็มีขีดขีด
บอกว่าอยู่ตรงมุมไม่ใช่เหรอ
สามเหลี่ยมอยู่ปลายสี่เหลี่ยมอะไรวะฝั่งฝั่งไหนก็ได้
ฮะ
ใช่แล้วมีขีดขีดสองขีด
ใครผิดใครผิด
แล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดินสอ
มันผิดตั้งแต่มันวางกระดาน
ถามได้ไหมถามได้ไหมว่าแนวไหนแนวนอนหรือแนวตั้ง
อ่ะแน่นอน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 
ฮะ
วางไม่วางกระดานแนวตั้ง
เออ
ปั๊บไอ้ไม้บอกให้วาดแนวนอน
วัน
โอเค
ฮะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยม ผืนผ้า
เออ มันต้องเรียกว่าอะไรวะเส้นตรงสี่เส้นอยู่ตรงมุม
เส้นตรงสี่เส้นอยู่ตรงมุม
ของ ของเออของของเรียเออนั่นแหละ
สี่เส้นอยู่ตรงมุมเหรอ
เออ
คิดดีไม่ได้เลย <laughs> อะไรวะ ขอโทษ
ลักษณะมันก็แค่นี้อะ
อะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยม มันใบไม่ได้ไงมันได้แค่นี้มันต้องวาด
นี่ มันต้องมีอย่างนี้ไหมล่ะ เอาตอบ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 ไปจบจบไปซะ
อ่า
ที่นอน
ไม่ใช่
จะดูที่แก
สี่เหลี่ยมมุมสี่มุม
สี่เหลี่ยมสี่มุม
สี่ไอขีดอะ
สี่มุม
ขีดละมุม
ยุ้ยต้องเฉลยแล้ว
โต๊ะ
<laughs> นี่คือโต๊ะนั่นจ้ะหนู อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ใช
อ๋อโอเค
่ เออ เราต้องวาดยังไงวะโต๊ะ
เออ
มีสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแนวนอน มีสามเหลี่ยมข้างข้างบนสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ชิด ชิดสักด้านหนึ่งก่อน
ด้านหนึ่งก่อนด้านไหนก็ได้ใช่ไหมสามเหลี่ยมเหรอ
ว่าว่าสักแบบหนึ่งส่วนสามของสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เดี๋ยว หนึ่งสองสามเดี๋ยวขอไก่ก่อน หนึ่ง
อยู่ข้างบนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ
สองสามโอเคถ้าหนึ่งส่วนสามจะอยู่ประมาณนี้
วาดวาดลากลากเส้นอ่า
ปลายของสาม ปลายของสามเหลี่ยมใช่ปะ
ใช่ใช่ลากยาวเลย
ไม่สวยเหรอคะไม่สวยเหรอคะ
ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าเซลรูปบ้านหนู
ฮะมีมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ตลกดี
อยู่อยู่ในสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่อยู่คนละด้านกับ
สามเหลี่ยมไหม
ใช่ใช่ให้มันเยื้องเยื้องกันอ่ะ
เดี๋ยวขอไก่ก่อนเยอะ
แย่แล้ว
แย่แหละ เยอะก็ได้
มีเครื่องหมายบวกอยู่ใน อยู่อยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่วาดเมื่อกี้
ที่ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ใช่ ครบแล้วครบแล้วค่ะ
อ่า
ได้อยู่นั้นรู้อยู่รู้อยู่ รู้ต้องรู้แล้ว
รถ
ฮะ
เอาไม่มีรถ
สามครั้ง
บ้านบ้าน
ดูเห็นไหม
เย้
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
มาอีกแล้ว
แล้วก็อาขีดเส้นกลางระหว่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าสักห้าเส้น ด้านข้างอ่ะด้านข้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะเป็นแบบ เป็นสี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งอ่ะอีกสองข้างอ่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านข้าง
อ่าอาจจะเล็กลงหน่อยหนึ่งสองข้างเลย
อ๋อ เล็กลงหน่อย
อ่า
ตรงไหนก็ได้
ด้านข้างไงคะหนู มันมีสี่เหลี่ยมมันมีเส้นอยู่บนบนบนสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีก บนกับล่าง
เส้นอยู่บน
เครียดจังเลย
สมควรเครียดแหละ
อ่ะตอบตอบไปตอบตอบมานี่คือความหวังของหมู่บ้าน
ค่ะ ไม่เกี่ยว
ขอหนึ่งคำตอบโอ้อะไรอ่ะ
เปลนอน
ไปนอนนะ
เออ
ปิดค่ะ
คือ
แมส
ใส่ยังไงก่อน
<laughs>
เดี๋ยวนะสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขีดห้าขีด
ไม่ก็อีแมสอะมัน แมสอะมันมีสี่เหลี่ยมเออไม่เออ
อยู่อย่างนี้ปะวะ
<laughs> เออแต่ถ้าเราบอกครึ่งวงกลมเหมือนเราได้ใช่ไหม
เอ
เออ
อ อ่า
เอ อมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ รอบนี้เราจะรอดไปด้วยกันแหละ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง แล้วก็ มีปุ่ม เล็กๆ ตรงกลางข้างล่างอยู่ตรงกลางนะ ปุ่มกลมๆอ่ะอยู่ตรงกลาง มีปุ่มเล็กๆ เล็กๆนะ สองปุ่มติดกันอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ปุ่มเล็กอีกปุ่มนึง ปุ่มเดียวอยู่ด้านขวา มี <laughs> มันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ปะ
ฉันลุ้นแดน
มันเป็นมันเป็นมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบแนวตั้งใช่ปะ
เกรงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็มีจุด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 ใต้สี่เหลี่ยมอ่ะ จุดแบบจุดน้อยๆอ่ะ จุดแบบไข่ปลา สักสามจุดก็ได้ใต้สี่เหลี่ยมอ่ะ
โทรศัพท์ เอ้ย
แสดงว่าบุญ
ทำไมถูกอ่ะ
บุญ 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 มันเพิ่งถึงคิว
ทำไมถูกอ่ะ
นี่ไงปุ่มปุ่มโฟปุ่มโฮมปุ่มโฮม
อ๋อจะเรียกมาวิ่งหมูแล้วจะหนู
มีกล้องมีกล้อง
ไม่ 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 ตอนแรกไม่ได้ใบกล้องหรอก ใบนั่นอะปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่ม
อ่ะ
ล็อกหน้าจอ ด้านข้าง
แล้วมองไม่กล้องเลยนะ
ด้านข้าง อ่าอ่าอ่า เริ่มจ้า
สี่เหลี่ยมแบนๆยาว
สี่เหลี่ยมแบนๆยาวๆบ้านมึงสิ สี่เหลี่ยมแบนๆยาวๆ
เลขาข้อไหนวะ เป็นยาว
คอเอามา
ๆเอาเอาขีดขีดสองขีด
ขีดสองขีด
อ่า
อ่า
แล้วก็วาดวงกลมอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง ของของขีด
อ่าอ่า
เอ่อ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กต่อจากวงกลม แล้วก็วาดวงกลมอีกหนึ่งวง
หนึ่งสองสามสี่
เสร็จแล้ว อีกคำใบเดียว
สี่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้จะเป็นจริงแล้ว
ขอโทษแล้วทุกคน
ใกล้ความจริงแล้ว
แล้วก็วาดวงกลมเล็กๆอีกอีกฝั่งด้านหนึ่งที่ไม่ได้วาดอะไรเลย
ได้แล้ว ความหวังของหมู่บ้าน
ดูได้ยังอ่ะ
เกียร์อ่ะ
ห้าแล้ว
ไม่หมายถึงว่าอีวงกลมอะไรเงี้ย
อันเดียวอันเดียววงกลมเล็กๆอีกอันหนึ่งอยู่ด้านด้านละด้านปลาย
อ่ะดู
บีตอบ
หอคอย
ให้ดูรูปหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนวงกลมมันใหญ่ แล้วไม่ไม่ไม่เริ่มต้นด้วย ขีดสองขีดยาวๆอ่า
อ้าวแนวนี้ขีดสองขีดยาวๆปุ๊บ
เดี๋ยวยาวๆ <laughs> ยาว
เอาที่ตอบเอาที่ตอบ
อะไรวะ ก็แบบ อะไรกันเมื่อกี้
ขีดสองขีดยาวๆ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีวงกลมมันใหญ่
เอายุทธพอเดี๋ยวพี่ตอบเอง
อ่า
นึกดีไม่ได้เลยอ่ะ ใช่ไหม
ตอบตอบ
เออกล้องกล้องอ่ะ
ไม่ใช่
กล้องถ่ายรูปไง
ไม่ใช่
อ่ายอมแพ้ก็ได้วะ
คอน
สรุปคะแนนก็คือได้หนึ่ง
หนึ่งคะแนนเย้
อืม
ครึ่งวงรี
เอาครึ่งวงกลมดีกว่า
ครึ่งวงกลมคว่ำหรือหงาย
จ้ะ ครึ่งวงกลมให้ด้านที่แบบบนบนน่ะอยู่หงายหงายขึ้นข้างบนน่ะครึ่งวงกลมที่แบบว่าเหมือนเป็นวงกลมแล้วก็ตัดแล้วก็ตัด
ทำไม ฮะ
สมมติเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วก็ตัดตัดครึ่งใช่ไหมแล้วเอาต้นล่างอ่ะทิ้งไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็
อืม
อ๋อ วงกลมไม่
ครึ่งวงกลมครึ่งวงกลม
แล้วก็มีวงกลม มีวงกลมสองวงอยู่อยู่ด้านล่างที่เป็นตรงๆอ่ะ
พอห้ามมากกว่านั้น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววงกลมสองวงอ่า
อย่างนี้แน่เลย
อ่า
อยู่ล่างๆที่เป็นตรงๆ
คิดดีไม่ได้เลยเหมือนกัน
อะไรมองมันครึ่งวงกลมแบบนี้ใช่ป่ะแบบนี้ใช่ไหม อ่ะมีขีด ขีดแนวนอน
อ๋อ
ขีดแนวนอนอยู่เศษสามส่วนสี่ของครึ่งวงกลมเฮ้ยไม่ใช่เศษหนึ่งส่วนสี่ของเศษหนึ่งครึ่งส่วนสี่ของครึ่งวงกลม ไม่ไม่ถึงวงกลมล่างนะ
อะไร ฉันรออยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวขอแกะก่อนมีสี่เหลี่ยม
อ่ามีสี่เหลี่ยม
แต่ว่าสี่เหลี่ยมนั้นอะเล็กมาก เล็กแล้วก็อยู่ฝั่งเมื่อกี้วงกลมวงกลมใช่ปะ สี่เหลี่ยมอยู่มุมล่างหลังวงกลมอันขวามือสี่เหลี่ยมอยู่นอกวงกลมนะนอกวงกลมแล้วก็มีสี่เหลี่ยมน้อยๆอ่ะสี่เหลี่ยมน้อยๆจิ๋วๆอ่ะเออเล็กๆอ่ะ
จิ๋วๆอยู่หลัง
ผิดที่น้องแหละ
คือผิดหรือเปล่าวะ
น้องน้องว่าอันนี้ผิดที่น้อง
เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เป็นเป็นเป็นแนวตรงแล้วใช่ไหมในวงในครึ่งวงกลมแบบ ในครึ่งวงกลมเมื่อกี้บอกว่าเป็นแนวตรงแล้วเนาะ
ไปละไปละไปละอ่าไปละ
ให้ขีดจากบนลงล่างอะ
มันจะดีอยู่แล้วเชียว ผิดที่น้องแหละขีดสั้นขีดยาวก็ไม่ได้
เมื่อกี้ขีดแบบนี้แล้วใช่ไหมเอาขีดสั้นได้ไหมอ่ะอยากได้
ฮะตรงไหน
ในส่วนของที่ให้ขีดยาวเมื่อกี้อะแล้วก็ขีดสั้น
ผิดที่น้องแหละแล้วน้องต้องเป็นคนยังไงถึงวาดรูปแบบนี้อ่ะ
คลิปแรกก็ปังเลยค่ะ
น้องวาดผิดตรงไหน
เออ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 ใช่ไหม
น้องวาดผิดตรงไหน งั้นน้องอย่าตอบดีๆน้องสัญญา ตอบได้เลยใช่ไหม
ฉันว่าคนจะคนร้ายขึ้นมา
หูฟังหูฟัง
ไม่ได้ อะไรอะไร เครื่องวงกลมหนูอะเครื่องวงกลมที่มันตัดครึ่งล่างไปอะ
นี่ไง
ไม่ใช่เครื่องวงกลมตัดครึ่งแล้วก็ทิ้งครึ่งล่างอะ
ก็ถูกไหม
สมมติเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วก็ตัดตัดครึ่งใช่ไหมแล้วเอาต้นล่างอะทิ้งไป
ผิดที่น้องแหละ
น้องทิ้งครึ่งล่างแต่น้องทิ้งขีดไปด้วย
มันคืออะไรมันคือท่อรถ
อ๋อ
มันคือรถยนต์ แต่น้องว่ามันไม่ใช่รถยนต์อะ
สรุปคะแนน
คำตลอดเลย
อ่าตอนนี้สรุปคะแนนอยู่ที่ สามต่อหนึ่งเย้
คนแพ้โดนทำโทษครับ
คุณแพ้
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองอะเนาะเราคนชนะ
เราต้องเข้าอีกไหม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เข้าเลยไหม
สบายใจจริงๆเลย
นานไหมอ่ะ
ตึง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 
เริ่มเลยเหรอ
หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะสี่ตัวกระจายอ่ะให้ให้ให้สองก็ได้แล้วอีกอีกสอง
โอ้ยสวยเดี๋ยวตาจะ
อีกสองหนึ่งย้าย
ตาจะเป็นสองชิ้นสองชั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ตึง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 
เออสวยดี
โอ้ยเจ็บแทน
ก่อนนะคะ
เออเออสวยเหมือนกัน
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ผ่านช่อง Good Time Plaza ค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างพวกเรารออ่านอยู่นะบ๊ายบาย